بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลลาห์ครับท่านผู้ชมครับคุณครูที่ติดตาม เพจภาษาอาหรับกับครูมิตรทุกท่านครับ เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับมีอะไรที่จะแนะนำหรือมีอะไรที่จะเติมเต็มกันนะครับเราต้องบอกว่ามนุษย์เนี่ยไม่ได้มีความสมบูรณ์ และตัวผมเองก็บอกว่าผมก็เป็นคุณครูที่มีจิตอาสาและก็เรียนจบแล้วก็มีจิตอาสาแล้วก็ต้องการที่จะทำงานรับใช้ในเรื่องของทำยังไงจะให้เด็กแล้วก็ผู้ใหญ่ที่พลาดโอกาสตอนที่เขาเป็นเด็กและเยาวชนไม่ได้อ่านอัลกุรอานมาอ่านกุรอานกันแล้วก็เติมเต็มกับพี่น้องที่เป็นมุสลิมใหม่ นะครับเพราะว่าการอ่านอัลกุรอานผลบุญนะครับก็คือเราจะได้ทุกๆอักษรที่อ่านเนี่ยอย่างน้อยก็คืออักษรละ10ความดีหรือมากกว่านั้นและโดยเฉพาะคนที่กำลังจะไปทำฮัจญ์คนที่จะไปอุมเราะห์ไปนครมักกะฮ์มะดีนะห์เราไปอ่านหนึ่งอักษรที่นั่นถ้ามักกะฮ์ก็เป็นแสน ถ้าที่มะดีนะห์ก็ 1,000 แล้วถามว่าเราจะไม่กอบโกยความดีอย่างนั้นหรือนะครับก็ ขอให้เราทุกคนตั้งเจตนานะครับว่าวันนี้เราใช้เวลาตรงนี้นะครับก็น่าจะไม่เกิน ประมาณ30ครั้งนะครับกับการเรียนกับการฝึกมันอยู่ที่ว่าเราจะฝึกแล้วก็ทบทวนตัวเราเองหรือไม่ เรามาอยู่ในแบบฝึกแล้วครับ แบบฝึกก็คือบทฝึกอ่านท่านดูข้างบนให้ดีในวงกลมวงกลมเนี่ยจากหน้าที่ผ่านมาเนี่ยเขาจะมีคำว่าอะไรครับบทที่บทที่ใช่ไหมครับแต่เวลาถึงตรงนี้ไม่บทที่แล้วสังเกตนิดนึงนะครับถ้าเป็นเด็กเล็กที่ผมบอกว่า ถ้าเป็นเด็กเล็กก็คือจากที่ผ่านมาในเรื่องของบทที่4กับบทที่2เนี่ย ท่านอ่านให้ลูกท่านท่านขับรถไปด้วยกันซ้อนมอเตอร์ไซค์ด้วยกันไปเที่ยวทะเล อยู่ในห้องวิ่งเล่นกันก่อนจะเล่นให้โทรศัพท์เล่นก็ได้ ก็อะไรครับให้เขาอ่านตามอลิฟบะตาซายิมฮะเนี่ยเขาจะได้ไม่เครียดนะครับแล้วเขาจะจำได้เองอลิฟอาบาบาตาตาอันนี้คือทบทวนของเก่า แต่เวลาถ้าเป็นเด็กเริ่มเรียนจริงๆครับ เรียนหน้านี้ ท่านเริ่มบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมสอนเขาอย่างนี้เลยครับอ้าวอันนี้ตัวตรงๆเรียกว่าอลิฟ บางคนก็เรียกอลิฟอา ของผมเรียกอลิฟอาบางคนไม่เรียกชี้ปุ๊บถ้ามีอย่างนี้อันนี้บ้าอันนี้ต้าอันนี้ซ่าอันนั้นก็แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนแต่ของผมต้องการจะให้รู้ว่าที่เขากำลังอ่านมันคือตัวอะไร ก็แนะนำว่าถ้าชุดฝึกติลาวะตีเนี่ยท่านเรียกตัวนี้ก่อนอลิฟอา บาบา ตาตา ซาซา อันนี้สำหรับเด็กเล็ก3ขวบ4ขวบเริ่มอ่านอันนี้เลยครับ และเวลาเขาอ่านได้บ้างไม่ได้บ้างเราให้เขาอยู่ตรงนี้ก่อนอย่าเพิ่งไปนี่นะครับ อาลีฟอาบาบาตาตาซาซาเขาได้แล้วให้เขาอ่านเอง เขาจะอ่านอาลีฟอาบาบาแล้วเราก็บอกนิดนึงถ้าจุดนี้นะจุดเดียวอันนี้2จุดด้วยดีนะครับอันนี้3จุดด้วยดีนะครับ เวลาเขาอ่านได้ปุ๊บลองชี้แบบไม่เรียงอันนี้อะไรตาอันนี้อะไรบ้าอันนี้อะไรซาอันนี้อะไรอา ให้เขามีกำลังใจ ทำยังไงให้เด็กเขามีความรู้สึกว่าเขารักและเขาชอบแล้วผมอยากได้ยินเด็กเวลาเรียนกุรอานแล้วบอกว่ามะเร็วเดี๋ยวไปเรียนหนังสือไม่ทัน เดี๋ยวคุณครูเขาสอนเดี๋ยวหนูอ่านไม่ทันหนูย้ายไม่ทันผมอยากได้ยินเด็กพูดอย่างนี้เวลาจะมาเรียนกุรอาน ซึ่งเราไม่ได้ยินมาก็ค่อนข้างจะมากที่แบบมันเป็นอะไรที่บอกเวลาถึงเวลาเรียนกุรอานแล้วเด็กไม่ไปเนี่ยลองแบบนี้ดูนะครับแล้วเราก็ให้เขาอ่านหน้านี้แหละบรรทัดนี้ จากหน้านี้วันแรกนะครับแบ่งอย่างนี้ สอนเขา4ตัวนี้4อักษรและให้เขาอ่านอันนี้มันก็คือ4อักษรเนี่ย อาอา บาบา ตาตาซาซา เพื่อที่จะให้ออกเป็นเสียงบวก จากอักษรพยางค์เดียวเป็น2อาบาตาซาเราก็อ่านนำเขาอาบาตาซา และลิ้นเขาจะคล่องและทักษะเขาจะเกิดอาอาบาบาตาตา อาอาบาบาตาตาซาซา ถ้าเขาได้แล้วก่อนเลิกเราบอกเขาเอามาตกลงกันถ้าอ่านย้อนถอยหลังย้อนคือย้อนไม่ใช่ย้อนงี้นะไม่ใช่ย้อนงี้นะครับย้อนถอยหลังคือแบบช่องสุดท้ายก่อน ซาซา ตาตา บาบาอาอาได้ปุ๊บท่านขีดถูกแล้วก็อะไรครับเซ็นชื่อไว้ก็ได้เซ็นวันไว้ก็ได้แล้วก็เลิก ในวันที่1วันที่2เราก็มาเริ่มย้อนให้เขาอาบาตาซาย้ายเขารู้สึกว่าเขาถูกบังคับเราอ่านนำเขาก่อนให้เขามีความรู้สึกมากับเรา แล้วก็ให้เขาอ่านตามอ้าวอาอาบาบาตาตาซาซาเอาอ่านเองเวลาอ่านเองปุ๊บยังไม่สะกดนะ แต่เรียกพยัญชนะไม่สะกด แล้วเราก็ให้เขาอ่านนะครับเขาจะไปของเขาอินชาอัลลอฮ์ ผมเชื่อแล้วผมก็ลองกับลูกผมคนนี้แหละครับ โดยที่ว่านะครับขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปด้วยกันก่อนนอนก่อนที่จะเล่นรถดำของเขาก็เอามาอ่านก่อน แล้วเขาก็จะบอกกี่หน้า แต่ท่านต้องรักษาสัญญากับลูกนะ10หน้าเอา10หน้าเวลาถึงเลข10เขาต้องเลิกนะ เราบอกอ่านเสร็จเดี๋ยวพาไป ร้านซื้อขนมเดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปนี่เดี๋ยวให้เล่นโทรศัพท์แต่ต้องอะไรครับไม่ใช่บอกเอาหนังสือจะสอนแล้วต้องมาเอาอะไรมาล่อไม่ใช่แต่เหมือนคล้ายๆเป็นกำลังใจให้เขาเดี๋ยวถ้าอ่านจบจะเอาอะไรเดี๋ยวย้อนให้ ประมาณเนี้ย เวลาเรียนสามัญเรายังให้กำลังใจ ทำไมเรียนภาษาที่เรียกว่าเป็นภาษาอาหรับเป็นภาษาของอัลลอฮ์เป็นภาษาของนบีแล้วก็จะไปอ่านกุรอานแล้วมาสู่การปฏิบัติทำไมไม่มีรางวัลให้เขาล่ะครับ ให้เขาเถอะ หมดไปกับการอ่านอัลกุรอานให้ไปเลยนะครับเราก็มาเริ่มวันที่2เริ่มนี้ ท่านดูให้ดีนะครับเพียงแต่นำอักษรนี้มาสลับกัน สลับกันไปสลับกันมาแต่ยังอยู่อะไรครับ4ตัวนี้ พร้อมกับอะไรครับฟัตฮะอย่างเดียวแล้วก็อะไรครับวันที่2ก็3บรรทัด ให้เขาอ่านเองอาบาบาอาตาอาซาอา เอาลองถอยที ถอยอย่างนี้ก็ได้แล้วแต่ท่านหรือท่านจะถอยอย่างนี้ก็ได้อาซาหรือซาอาก็ได้แล้วบรรทัดที่2บรรทัดที่3นะครับ เวลาจบปุ๊บ เลิก เลิกก็คือ2วันแล้วท่านก็เซ็นชื่อแล้วขีดถูกไว้นะครับไม่ต้องรีบเพราะวันแรกๆอย่าเพิ่งรีบนะครับ แล้ววันที่3เราก็ให้เขาอ่านของเดิมก่อน นะครับถ้าเป็นห้องเรียนที่มี10คน20คนขึ้นกระดานเราอ่านนำนะครับแล้วให้เขาอ่านตาม สัก15นาที10นาที ถ้าชั่วโมงกุรอานนะแล้วเวลาอ่านรวมเสร็จปุ๊บก็ให้เขานั่งอ่านเอาใครอ่านได้เข้ามาทีละคนแล้วเซ็นชื่อให้เขานะครับเป็นอ่านเดียวแล้วตอนเลิกก็อ่านรวมกันอีกทีนึง เวลาวันที่3เราก็ให้เขาดูว่าอ้าวเมื่อวานเราอ่านยังไงอ่านตัวแยกวันนี้เราอ่านตัวติดนะครับจากอาบาตาซาเวลาอ่านติดติดไงบาตา ตาบาซาตาซาบาเขาก็จะรู้อักษรรูปของอะไรครับเขาจะแยกไม่ออกข้างหน้าข้างหลังแต่เขารู้ว่าจุดอันนี้ออกแบบนี้2จุดออกแบบนี้3จุดใช่ไหมครับออกแบบนี้เด็กเขาฉลาด เพียงแต่เราจะแนะเขายังไงแล้วเมื่อเข้าไปอย่างนี้ปุ๊บเราลองไปนี่เลยครับ วันนี้เรา3พยางค์นะยาวนิดนึง เราก็เหมือนทำไงได้ให้เด็กมีความสุขอะเอาสูดหายใจก่อนสูดท้องพองแล้วท้องแฟบคือพยายามเล่นกับเด็กบ้างอย่าเป็นครูที่แบบสอนกุรอานแล้วเด็กนั่งมองแล้วบอกจะโดนตีไม่ว่า วันนี้จะโดนดีดครูไม่ว่าอะไรประมาณเนี้ยแต่เราต้องบอกครูคนนี้สอนสนุกอะไรประมาณเนี้ยท่านลองเปลี่ยนบุคลิกใหม่ก็ได้นะครับทำไงที่จะให้เด็กเขามีความรู้สึกว่า ถูกแหละเด็กเรียนกุรอานเด็กเรียนศาสนากับครูเนี่ยต้องเกรงขามแล้วต้องเคารพครูแต่เราก็เล่นพอประมาณไม่ใช่เล่นจนกระทั่งเด็กขึ้นหัวก็ไม่ใช่อันนั้นก็เยอะไปนะครับก็เวลาเป็น2ก็มาเป็น3พยางค์ ตาบ้าอย่าไปอ่านแบบนี้นะครับอาตาบาไม่มี เอาอันเดิมจำคำเดิมไว้อาก่อน ตา บ้าเขาจะแยกเป็นอักษรอา ตาบ้าเราบอกโอเค ลองให้เรานิดนึง อาตาบ้า ให้กำลังใจเขามุกี้อ่านว่าไงบ้า ตาซาอ่านติดสิบาตาซา ให้เขาไปก่อนเขารู้ตัวแล้วแต่เขายังรวมไม่ได้เพราะเขาเพิ่งเริ่มหน้านี้เอง ตาบ้าซาโอเค อ่านติดสิตาบาซา เอาอะไรซาบาตาเอาติดซิซาบาตา แล้วเราก็ขยำอยู่ตรงเนี้ย ซ้ำอยู่ตรงเนี้ยครับหน้านี้บรรทัดนี้ซ้ำไปเสร็จแล้วเวลาเขาอ้าวคราวนี้มาดูสังเกตตรงไหนสังเกตตรงจุด รูปมันคือของเดียวตัวเดียวกันแล้วเขาจะไปของเขาได้เอง อาบาตาบาตาซาตาบาซาซาบาตาบาอาตาตาอาบาบาตาอาตาซาอาวันที่4จบเซ็นชื่อ หรือบอกวันที่3คราวนี้ วันที่3ก็ได้ วันที่4ถ้าเรียนสัปดาห์ละ4วันถ้าเรียนสัปดาห์ละ2วันก็ ครึ่งหนึ่ง แล้ววันสุดท้ายของสัปดาห์ที่เราสอนท่านจะสอน2วันสอน3วันจะสอน4วันสอน5วันเอาวันสุดท้ายเนี่ยก็อะไรครับมาบอกว่าเป็นสัปดาห์ที่เท่าไหร่กี่วันลักษณะอ่านยังไงแล้วเวลาจะเซ็นท่านลองอ่านแบบขึ้นข้างบน ย้อนซ้ายไปขวาแล้วก็อะไรครับจากบรรทัดนี้ไปนี่ทำยังไงก็ได้คะกันแล้วเขาอ่านได้นะ อัลฮัมดุลิลละห์แล้วเริ่มรู้ว่าเขามีทักษะการอ่านที่จำแล้วก็อ่านได้แม่นอินชาอัลลอฮ์ ฮิดายะห์กับตอฟีกก็จะเกิดกับเขานะครับก็อันนี้เป็นการแนะนำบทฝึกอ่านแล้วเรียกเหมือนคล้ายๆกึ่งๆบทสอบเลยนะครับก็ขออัลลอฮ์ทรงประทานฮิดายะห์ครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์